อ่ะ bye bye อ่ะขับสิคะ อ่ะบุนบุน บุนบุนอ่ะไป บุน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อ่ะน้ำมนต์ไม่บึ้นบึ้นนะ อ่ะบึ้นบึ้นอ่ะไปบึ้นบึ้นอ่ะไปบึ้นบึ้นเร็วไป ไปบึ้นบึ้น ไปบึ้นบึ้นเร็ว
ไม่อย่าเอาไปลงคลิปนะ มันเป็นกระโถนของเรา YouTube ก็รู้ ว่ามันคือกระโถนไม่ใช่รถ
มันเป็น 2 in 1 ไม่ได้เอามาใช้เป็นกระโถนมาใช้เป็นรถ
เหรอ
อืม อ่ะบึ้นบึ้น <laughs> ไม่ใช่ของกิน บึ้นบึ้น บึ้นเอาเร็ว เร็วหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ่ะเดินหน้าเดินไปข้างหน้าไปไปข้างหน้า เอาไปข้างหน้า เอามันมันมัน มัน มันมัน อ่ะถอยหลังถอยหลัง
เดี๋ยวโทรหาแม่ไป
ถอยหลัง ไปเลยอ่ะไป ไปแล้วไปวุ้ยวุ้ย ไปเร็ว ไปเร็วเอา bye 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 bye